เบลล่าราณีตอบปมกระแสดราม่าบัตร VVIP แฟนมีตติ้งพรหมลิขิตราคาถึง 7,000 บาท เจอบ่นว่าแพงเกินไปหรือเปล่า พร้อมกับเปิดเบื้องหลังการเจ็บตัวในละครฝืนเล่นต่อจนจบฉาก
ละครเรื่องพรหมลิขิตกระแสกำลังมาแรงมาก ล่าสุดทางช่อง 3 ได้ประกาศข่าวดี เตรียมจัดแฟนมีตติ้งพรหมลิขิตแฟนมีตติ้งจะชาตินี้ชาติไหนหัวใจคือเธอ ให้นักแสดงในเรื่องได้พบปะกับแฟนๆ นำทีมโดยโป๊ปธนวรรธน์และเบลล่าราณีที่จะมาพร้อมกับทัพนักแสดงจากละครเรื่องพรหมลิขิตนำโดยเกรทวรินทร์เด่นคุณ น้ำตาลพิจักขณา ชายชาตโยดม และอีกมากมาย โดยราคาบัตรอยู่ที่ 7,000 บาท VVIP 4,500 บาท 3,500 บาท และ 2,500 บาท ทำแฟนคลับบ่นอุบเพราะราคาบัตร 7,000 บาทนั้นมันแพงซะเหลือเกิน จนกระทั่งล่าสุดค่ะได้เจอเจ้าตัวอย่างสาวเบลล่าราณีเอง ก็ได้ขอถามถึงเรื่องนี้กันหน่อยว่า กับกระแสดราม่าบัตร VVIP ราคาถึง 7,000 บาทเนี่ย แพงไปหรือเปล่า พร้อมรวมไปถึงเปิดเบื้องหลังเจ็บตัวในละคร ฝืนเล่นต่อจนจบฉาก อาจจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปฟังจากปากเจ้าตัวกันเลยดีกว่าค่ะ
เหมือนเปิดราคามาหลายคนก็ตกใจนิดนึงเบลเห็นราคาบัตรยังไง
เออราคาบัตร
เห็นแวบๆค่ะ
แอบเออคนก็เอ๊ะจะไหวไหมนะอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อ
ราคาบัตร
เอ่มอันนี้ก็คือไม่ทราบเลยจริงๆอ่ะอ๋อโอ้ไม่เพราะว่าเบลยังไม่รู้ว่าคือในแต่ละ
ค่ะ เป็น
อ่า
ราคาจะแบบได้รับอะไรบ้างอะไรอย่าง
มี มันมี benefit อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะอย่างราคาสูงสุดจะมี
ใช่ใช่
benefit อะไรบ้างเบลพอรู้ไหม
ไม่ทราบเลยค่ะ
แต่คิดว่าทางค่ายก็คงคิดมาแล้วแหละว่าอาจจะต้องเหมาะสมมากที่สุด
ใช่ก็คิดว่าอย่างนั้น
ค่ะเรื่องนิ้วค่ะตอนนั้นที่เกิดอุบัติเหตุในการถ่ายทำใช่
อ๋อค่ะอันนี้เป็นการแบบเอามาเล่าให้ฟังเฉยๆนั่นแหละว่าเออเนี่ยแบบเหมือนฉากที่ทุกคนได้เห็นนะมันมีเบื้องหลังเป็นแบบนี้แบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยบางฉากก็ขำบางฉากก็เจ็บตัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเหมือนเราถ่ายเรื่องนี้นานมากเราเลยมี moment หลายๆ moment มากๆก็แบบเออเอามาแชร์ให้แบบทุกคนได้เห็นกัน
ตั้งแต่เหตุการณ์นั้นคือเราก็เสียขวัญน้องที่เล่นด้วยก็เสียขวัญด้วยน้อง
ค่ะ คือจ้าจ๋าเสียขวัญแบบมากๆจนร้องไห้แบบดีมาก <laughs> มันเข้ากับฉากพอดีอย่างเงี้ยเบลก็เลยเล่นต่อเพราะว่าคือถ้ามันหยุดไปแล้วกลับมาถ่ายอ่ะมันจะเขาเรียกว่าแบบ
ไม่ continue หรอ
เออมันเออ
เออมันไม่ continue อ่ะเบลก็เลย มันก็โดนไปแล้วจะหาหมอตอนไหนมันก็ค่าเท่ากันก็เออก็เล่นๆไป
เออ เออเล่นไปเลยสปิริต
ใช่
ซึ่งแบบ
ฝึกความอดทน
บาดแผลรักษานานไหมคะพี่เบล
ไม่ค่อยนานเท่าไหร่เบลเป็นคนแบบหายเร็วอะแต่ว่าถามว่าเจ็บไหมก็คือเจ็บมากแล้วก็แบบกลัวเล็บหลุดมากๆเพราะแบบมันน่าจะอีกนิดเดียวอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ซึ่งตอนนั้นเราปลอบขวัญพี่อึ่งยังไงบ้างคะ
ฉันที่เจ็บนิ้วต้องโอบไหล่น้องแล้วบอกว่าน้องค่ะไม่เป็นไรค่ะ
อ๋อคือน้อง น้องกังวลมากว่าแบบกลัวทำเราเจ็บ
คือใช่ใช่ใช่เพราะว่าคือเขาเกรงหลายอย่างเขาเกรงตั้งแต่ต้องเล่นดราม่าแล้วมันเป็นละครเรื่องแรกของน้องแล้วก็แบบเป็นเราอีกที่แบบโดนอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็พูดกันขำๆว่าแบบบูชาเลือดให้กับเรือนพุตานไปเพราะว่าแต่ละคนที่มาจะชอบมีเรื่องเจ็บตัวกันอะไรอย่างเงี้ยพี่ไผ่ก็เจ็บตัว
เอาอีก เออ
อะไรอะสะพานหักอะไรอย่างเงี้ย
เขาหายเกรงไหมไผ่
ไม่เขากังวลมากเขากังวลจนเบลแบบถึงจะหายอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจะขอดูตลอดว่าเป็นยังไงบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เรียกว่าน่ารักน่ารักเนาะแบบว่า
น่ารักใช่
งานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเจ้าตัวเนี่ยก็เจ็บตัวไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ แต่ว่าก็มีโมเมนต์ที่น่ารักน่ารักอยู่ด้วยนั่นเองค่ะ หวังว่าจะหายในเร็วๆวันนะคะ